ท่านผู้ชม เนี่ย ขึ้นคอมเมนต์นี้หน่อยได้ไหม
อ่า
ทำไม
คุณ
อันนี้ไหม
ทำไม
น้องประหยัดเป็นดีมากเลยคุณน้องประหยัด
ทำไม ทำไมผมถึงบอกท่านผู้ชมว่าแมนยูแม่งคือสโมสรตัวตลกระดับโลกตอนเนี้ย ถ้าเกิดสมมุติคุณ คุณฟังแค่ว่ามันไม่เข้าหูคุณน่ะ คุณก็จะเกลียดหรือไม่ชอบขี้หน้าผม แต่ถ้าเกิดคุณดูมองภาพความเป็นจริง แล้วคุณ คุณนึกภาพว่ามันคือสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แบรนด์ระดับ global ฐานแฟนบอลมีกี่ล้านล้านคน ถูกไหม มูลค่าของแบรนด์ความยิ่งใหญ่เนี่ย แม่งคือ top ห้าของโลก สนามบอลคุณดูที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดจุเท่าไหร่ เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกกี่สมัย ใช่ไหม แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสาม มีเรื่องของอ่ะคัพวินเนอร์ มี เอฟ เอ คัพนั่นนู่นนี่ ประวัติศาสตร์เป็นร้อยปี แต่คุณดูเนี่ย อันเนี้ยผม ผมตัดเรื่องซ้อม ซ้อมซาดิสออกไปนะ เอาดูแค่แบบบางข้อนะ ที่เราได้เห็นออกไปว่าแบบเนี่ย วิทยาศาสตร์การกีฬา อ่า โค้ชห่วยอันนี้แล้วแต่มุมมอง อ่ะ นักเตะห่วยอันนี้ก็แล้วแต่มุมมอง บอร์ดบริหารหน้าเงิน ตระกูลเกลเซอร์เป็นยังไงอ่ะ เจ้าของแม่งอยู่มากี่ปีอ่ะ ใช่ป่ะ เจ้าของสโมสรแมนยูไม่เคยเอาเงินเข้าสโมสรเลยแม้แต่บาทเดียวอ่ะ คุณว่ามันเป็นไปได้ไหม
อืม
มีแต่เอาเงินออกก็คือเงินปันผล
แต่ทำธุรกิจเก่งนะ โคตรนักธุรกิจเลย เก่งมาก ถ้าในมองในมุมในแง่ของธุรกิจแบบลดความเสี่ยงตัวเองโอ้โหเก่งมากนะ
ใช่ธุรกิจอ่ะ แมนยูแม่งคือเครื่องทำเงินของพวกแม่งอ่ะ
เออ สุดจริง
คริสเตียโนโรนัลโดแม่ง พี่โดแม่งกลับมาแมนยูใช่ไหม ตอนนั้นเนี่ยบทสัมภาษณ์ที่โรนัลโดพูดอ่ะแม่งโคตรตลกร้ายนะ เราลองมาย้อนฟังตอนนี้นะ โรนัลโดบอกว่าผมอ่ะออกจากแมนยูไปใช่ไหมเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว แล้วผมกลับมาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างแม่งยังเหมือนเดิมเลย
อืม
เราตอนนั้นเราฟังเราก็แบบโหมันอารมณ์เหมือนแบบคุณย้ายบ้านเนี่ยเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
โกรธไหมวะอะไรเงี้ย
เออ
อา
คุณกลับมาแล้วตึกราบ้านช่องแม่งยังเหมือนเดิมเลย แต่พอเรามา มา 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 มาย้อนฟังตอนนี้อะนะ
จริงทุกอย่างที่พูด
ห้องห้องครัวแม่งยังเหมือนเดิม ที่ฟิตเนสแม่งยังเหมือนเดิม อะไรก็ตามแม่งยังเหมือนเดิมอ่ะ อ่างกุชชี่แม่งเก่า เก่าเหมือนอารมณ์แบบกูออกไปสิบกว่าปีที่แล้ว กูกลับมาแม่งยังเป็นอ่างเดิมอยู่หรือเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อ่างที่บ้านกูยังทันสมัยกว่าอีก
คุณว่า
อะไรอย่างเงี้ย เออ
หลังคงหลังคารั่วแล้วแม่งก็ไม่ซ่อมสักทีอะไรแบบเนี้ย เรื่องของความสะองสะอาด อ่ะ คุณเอาง่ายๆเลยอ่ะ มัน ไอ้เหี้ยมันตลกปะล่ะ คุณว่ามันตลกไหม ผมว่าแฟนบอลทีมอื่นน่ะ แม้กระทั่งแฟนบอลลิเวอร์พูลอ่ะ ก็ชอบฟังช่องแมนยู ก็คงจะสงสัยว่าทีมมึงปัญหาอะไรมันเยอะขนาดนั้นวะ นี่สโมสรระดับแมนยูนะ และแม่งใช้เงินเป็นพันล้านอ่ะท่านผู้ชม อันนี้แม่งคือ fact เลยนะเว้ย แมนยูแม่งใช้เงินเป็นพันล้านอ่ะ คุณดูอย่างง่ายๆเลยอ่ะว่า
อ๋อ ซื้อตัวนักเตะในรอบตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมืออะครับ ก็ใช้เงินมากสุดในการซื้อตัวนักเตะ แต่ดูสิ่งที่มึงได้
เออ
ถ้าเกิดใช้เงินขนาดนั้น อย่างน้อย ๆ มันต้องมีแบบตัวที่แบบว่า อ่า อย่างน้อยเป็นโครงของทีมสักสี่ห้าคนได้แล้วในเวลาเนี้ย
ใช่
อืม
คุณว่ามันตลกปะล่ะ อ้าว ก็อย่างที่ผมบอกไง ถ้าเกิดคุณฟังแค่ประโยคที่ผมด่า คุณก็จะไม่ชอบผม แต่ถ้าคุณ คุณเชียร์ทีมเดียวกับผมเนี่ย แล้วคุณมองภาพความเป็นจริงไอ้สิ่งที่แม่งเกิดขึ้นเนี่ย คุณจะรู้สึกเลยว่าแบบไอ้เหี้ย มึงทำอะไรกับสโมสรกูวะ เหี้ยแม่งตลกศาสตร์ ตลกแดก
อืม อืม
นั่นแหละ ดีลอย่างอันโตนี่อ่ะ นักเตะเกรด เอดีวีซีลีกอ่ะ ท่านผู้ชม ที่แม่งยิงยังไม่ถึง
อืม
ยี่สิบสามสิบ ลูกเลย ไอเดปายตอนย้ายมาอยู่แมนยูแม่งเก่งกว่าอันโตนี่
อืม
แต่ดีลอันโตนี่ร้อยล้านยูโร
จริง จริง
แม่งยังเกิดขึ้นได้อ่ะ อ่ะ คุณก็คิดดูเอาละกันน่ะ
จริง อืม
แปดสิบห้า ล้านปอนด์ ผมถามใจคนดูนะ แปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือร้อยล้านยูโรเนี่ย คุณว่าราคาประมาณนี้แม่งต้องได้เกรดสเปคนักเตะประมาณไหนอ่ะ ไอ้อย่างน้อยๆแม่งต้องติด เอ็ก ไอ อ่ะ
อืม
แต่อันโตนี่อ่ะ ถ้าคือถ้าเกิดเราคุยกันแบบสนุกอะนะ แบบอารมณ์เหมือนเพื่อนในวงเล่าอ่ะ อ่า พี่น้องนั่งดิ้งนั่งกินเก๊กฮวยกันอ่ะ เฮ้ย อย่าไปคิดมากเลยเฮีย ไอ้ตัวนี้มันซื้อมายิงลิเวอร์พูล ตัวนี้มันซื้อมาหมุนก็คุ้มแล้ว อ่ะ เราคุยกันแบบคอนเทนต์นะนะ เชิงสนุกสนุกอ่ะ แต่ถ้าเอาชูเอามุมฟุตบอลเนี่ย ดีลนี้แม่งแป๊กสัสๆ คือแม่งขยันจริง อ่ะ มันเล่นเกมรับนั่นนู่นนี่ แต่ผมถามจากใจอะ ร้อยล้านยูโรเนี่ย ใช่ป่ะ แล้วมันก็ยังเกิดดีลแบบเนี้ย คุณไปคุยไปเจรจายังไง คุณโดนอตาลันตาโขก เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์วะ กับนักเตะกองหน้าสเปคเบอร์สองอ่ะ แบบฮอยลุนน่ะ โดนไป เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์น่ะ แมนยูอ่ะ เห็นไหม คุณมัน very good ป่ะ very good
อืม
เออ มาคัสแรดฟอร์ดอ่ะ คุณเห็นมาคัสแรดฟอร์ดทุกวันนี้ไหม แม่งจะเป็นประธานสโมสรอยู่แล้วอ่ะ บางคน คน คน คนคอมเมนต์ทั้งไทยและต่างประเทศเลยแบบขาย ขาย ขาย เอาผมถามจริงๆอ่ะ คุณว่าคุณจัดการมันได้ง่ายๆไหมแรดฟอร์ดอ่ะ ทุกวันนี้แม่งใหญ่ ใหญ่จะตายห่าอยู่แล้วแรดฟอร์ดเนี่ย
ก็รอหมดสัญญาอะครับ Marcus Rashford ดูทรงแล้ว
โอ้โหเราเพิ่งต่อไป
สองพันยี่สิบแปดอ่ะ เออคุณว่ามันตลกไหม
เพราะว่าดูทรงนะครับอ่า อยู่ที่แมนยูก็สบายนี่ ไม่ต้องย้ายไปปรับตัวโน่นนั่นนี่ ก็ทนเสียงดงเสียงด่า ก็ด่าไม่ได้ด่ากูต่อหน้านี่ เออ กูได้เงินค่าเหนื่อย
เออ
สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องไปรีบร้อน ไม่ต้องไปอะไรก็ได้ ไม่ต้องไป เออ สบาย ๆ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์นี่เยอะนะ ทีมอื่นเขาไม่มีวันจ่ายหรอกให้กับไอ้ Rashford สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ อย่างเงี้ย ไม่มีทาง อืม
แล้วผมเป็นแรดฟอร์ดเนี่ยผมไม่ย้ายหรอกนะ เพราะผมอยู่ที่แมนยูเนี่ยมันเป็น comfort zone ของผม แมนยูไนเต็ดดูแลผมเหมือนเอ็มบัปเป้
อืม
ถึงแม้ฟอร์มการเล่นเนี่ย
อืม
ผมแม่งจะบางช่วงเนี่ยเป็นเหมือนโอแปกตองอะ
อืม
<chuckles> เออ เป็นผมผมไม่ย้ายอ่ะ ก็แมนยูดูแลผมประดุจผมเป็นเอ็มบัปเป้อะ แต่ผมไปเล่นบางนัดฟอร์มผมแม่งเป็นโอแปกตองอ่ะ เดินไม่ไล่บอลเดินเฉื่อยเล่นบอลแบบดูถูกสติปัญญาแฟนบอลน่ะ อืม นั่นแหละ มัน มันจะไม่ตลกได้ยังไงครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ใครเชียร์แมนยูนะ รักแมนยู แล้วผมเชื่อว่าทุก ทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยรักแมนยูนะ ขอให้อดทนนะครับ ให้แก้จากหัวก่อน ส่วนปีนี้ก็อ่ะทีนี้กลับมาผลงานในสนามปีนี้ก็ปล่อยๆไปเลย พรีเมียร์ลีกเนี่ย คือจบแล้วอ่ะ จริงๆสำหรับผมอาจจะจบตั้งแต่เราแพ้ฟูลแลมคาบ้านแล้วนะ
อืม
อืม แม่งอาจจะจบตั้งแต่เราแพ้ฟูลแลมคาบ้านนู่นตั้งแต่กุมภาแล้วอ่ะ
อืม โอ้ จบตั้งแต่ตอนตกรอบแรกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้ว เห็นไหม ผมมองขาดเลย คนก็มาด่าผมว่าอคติกับเอริกเทนฮาก ผมมองขาดตั้งแต่ตอนโน้นเลย ไม่อยากมา มาชมตัวเอง
อ่าอ่าอ่า